So are you ready for the best? Said, are you ready for the best? Let's go. Yeah, I said I got this, I'm in it. I'm hella filthy, so I got this, I'm winning. I'm not a quitter, so I'm not fucking quitting. Just try to stop me and you'll drop dead missing. I'm on my way to the top now, listen. I ain't never gonna stop.
เอาละครับผมก็สวัสดีนะครับ <coughs> โอเคก็คู่คู่ที่สิบนะครับผมมาเป็นการแข่งขัน Tournament of แสบหน้านะฮะ ซึ่งนะครับผมคู่นี้ก็เป็นใครไหนไปไกลไม่ได้ครับเป็นน้องคิสซิสเตอร์นะฮะในกลุ่มของเราแล้วพบกับทางด้านของกิลจูไบด้านะครับ เป็นของเอ่อน้องเอ่อยาดมตาโป๊ยเซียวดับทีตายคาโลงเนี่ยชื่อเขาเนี่ยแต่ว่าชื่อนามจริงก็คือน้องมิกของเรานั่นเองนะครับแม่ปลอมตัวมาพี่ก็ว่าชื่อใครเนี่ยตั้งได้ตั้งได้หามากจริงๆนะครับผมมาไปสืบมาแล้วเป็นน้องมิกนะฮะแม่เนี่ยลงแข่งด้วยครับโดยใช้ทีมทางด้านของน้องมิกนะก็เป็นทางด้านโกคูสวีฟิเซอร์นะครับซามาแล้วก็โกจิต้าบลูอันต้านะครับโอ้โหแต่จังหวะนี้กำลังพูดไปทางด้านของน้องคริสก็เกือบจะตุยแล้วนะโอ้โหกำลังพูดเลยครับมามาดูกันต่อครับตรงจังหวะนี้ถือว่ารอดไปนะครับ passive skill เด้งพอดีนะฮะแล้วมาดูทางด้านของน้องคริสซิเซอร์นะครับมาทางด้านทีมของ เอ็ม ยู ไอ สีม่วงนะครับผมเซนใครเจ็ดเลยนะฮะแล้วก็มาทางด้านของอันตราเบจิโตบูตัวยอดฮิตกับที่เคียงคู่กับซามัตโมฮอคนะฮะโมฮอคเมื่อกี้เกือบตุยนะครับเจอโกจิตราบู แต่ฝั่งนี้ก็บอกก็ไม่เหนื่อยหน้านะโกโกคูเขาก็แรงเหมือนกันนั่นเด้อนะ มาดินี่ไงกด ultimate แล้วก็แบบว่าอยากจะโชว์หน่อยครับใส่โกจิตราบูนะครับแล้วโกจิต้าบูจังหวะนี้จะรอดไหมเนี่ยนะครับพี่ไม่แน่ใจว่าเขาคิดอะไรอยู่นะครับโกจิต้าบูเรา <laughs> น้องมิกของเราเออแม่โดนไปแล้วครับแล้วก็หายไปจากไปแล้วครับแล้วก็ยืนงงกันพักหนึ่งเฮ้ยหายเลยเหรอมันหายเลยนะโกคูเซนไคตัวนี้นะครับ <laughs> ได้ยิง ulti อย่างนี้โกจิต้าบู passive skill ไม่ได้เด้งเลยนะฮะแล้วก็หายตัวนะฮะเสียงมันขึ้นเลยหายตัวนะฮะแม่นะฮะแต่ทางด้านของน้องมิกของเราก็พยายามนะฮะปิดทางด้านของซามัสไปได้เหมือนกันนะครับแล้วฝั่งนี้ยืนกันยึกยักยักนะครับมาคืออะไรกันเออนี่ครับเบจิโต้ลงมาบราใส่หน้า combo แบบอย่างนี้ลุยต่อครับเอ้ยเบ่งเบ่งโชว์สองทีนะครับแม่อ้าวครับ step นะครับเขาพยายามเล่น charge step มันหลุดง่ายนะฮะน้อง <coughs> ถ้าเล่นแบบจังหวะอย่างเนี้ยเพราะว่าทางด้านของซีเซอร์นั้นเอ่อถ้าเรากดเอ่อทางด้านของ step charge อ่ะถ้าถ้าถ้าจริงๆพี่ก็ยังใช้ไม่ค่อยคล่องเลยฮะก็ยังหลุดเลยนะพี่จะเอาไปใช้ drop combo ดีกว่าไว้หลอกตัวเองเอาไว้หลอกคู่ต่อสู้เนี่ย สำหรับใครที่ยังไม่เซียนแนะนำให้เป็น combo พื้นฐานก่อนนะฮะลากปัดลากปัดนะอันนี้แนะนำเฉยๆนะครับ อ่ามาจังหวะนี้มาดูในเกมต่อโอ้กดการ์ดเขียวแล้วโอ้โหแน่นอนครับการ cover change อย่างนี้แต่โกคูเอ่อทางด้านของฟรีเซอร์นะฮะลงมาอย่างนี้โดนไปแล้วครับครึ่งหลอดสองทีถือว่ามันแรงจริงๆนะฮะใครที่ยังไม่แข่งดูได้ครับตัวนี้ได้หยิบใช้มากนะฮะซึ่งพี่ว่ามันแรงเอ้าเกตเกตเกตใจร้ายเมื่อกี้เกตอยู่นี่เกตยัง ยังหลบได้นะพอแบบน้องเขาใช้ skill แล้วมันเจอจังหวะหมดพอดีนะครับทำให้โดน combo แล้วสามารถกดการ์ดเขียวอีกหนึ่งครั้งนะฮะแล้วแน่นอนครับแล้ว combo จังหวะนี้จะมีสถานะการ cover change แล้วก็โจมตีแบบต่อเนื่องแล้วตอนนี้ cover change หมดแล้วแต่โอ้โหฟรีเซอร์ลงมาไม่มีการ์ดเอาต่อยหน้าธรรมดาเฉยๆแล้วกันอ่ารอจังหวะนิ่งครับยืนนิ่งอย่างนี้ยังไงโอ้ยนี่แน่กวักหน้าอย่างนี้ครับขอยัดหน้าทีนึงนะฮะแต่คู่ที่แล้วถ้าเป็นน้องมอกโกถ้ามีการ์ดเขียวเขามั่นใจการ์ดเขียวเขามากนะว่าเขาต้องใช้ติดอ่ะคือเขากด main รอเลยนะอันนี้เป็นเอาไว้จำเลยนะถ้าน้องเขากด ulti แสดงว่าเขามีการ์ดเขียวนะ <laughs> เออแอบปล่อยไก่แอบปล่อยไก่มาแอบ spoil แอบ spoil การเล่นนะฮะโอ้ตรงนี้นะครับเป็นการหลบแบบ perfect skill นะฮะแล้วก็เอ่อ perfect skill อะไรแล้วหลบแบบ perfect นะฮะมา แล้วกด main ability อย่างนี้แต่โอ้โหสถานะการแพ้สีมันดันหมด ทำให้เวจิโต้จะโจมตีโดยติดค่าแพ้สีนะครับผมแล้วจังหวะนี้ damage mechanic ใหม่จะช่วยให้น้องปิด damage ตรงนี้ได้ไหมโอ้โหซึ่งแน่นอนไม่ได้ครับมันถึกมากครับแล้วโดนเองเหมือนกันยังไงโกคูกดการ์ดโอ้ยกดการ์ดเขียวเวียงไปขอหน่อยนะอ้ายขอย่ำกำหม่อมหน่อยแล้วน้อง combo ต่อเนื่องจังหวะนี้อีกสองการ์ดน่าจะร่วงแน่นอนครับแล้วน้องน่าจะมีเอ่อเล่นการ์ดในมือนะฮะน่าจะปิด damage ได้นะเอาแล้วนะฮะเป็นคู่ที่ตึงครับอ้าวเปลี่ยนตัวรอเลยครับน้องบอกยืนนิ่งเอ้ย เอ้ยนี่กวักมือเลยกวักมือกดการ์ดเขียวแต่การ์ดเขียวก็ช่วยให้แพ้เอ่ออะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะอ่าลดการแพ้สีทำให้ไม่โดนปิด damage แต่ว่าถ้าโดนไปเมื่อกี้นี่ตายแล้วโอ้โหจังหวะนี้ดวงแกเอ้ยดวงของน้องมิกของเราครับโชคร้ายเหลือเกินครับเกือบไปแล้วนะครับถ้าเบจิโต้ไม่มีเอ่อ Blast Armor ก็คือเรียบร้อยตุยแน่นอนครับแล้วทำให้ครับเบจิโต้ได้ combo ครับ hit shot เดียวเลยอุตส่าห์ได้โจมตีแล้วฮะแล้ว มาดูเกมที่สองต่อดีกว่าเมื่อกี้ถือว่านี่ยิงจริงๆนะฮะถือว่าคู่ขี้เลยฮะคู่ขี้นะครับคั่วกิ้งนะฮะแล้วก็ปลาทูปิ้งนะฮะสองตัวแฮ่ไม่ใช่นะครับมามาดูต่อครับมาดูในเกมที่สองนะฮะก็แน่นอนครับเป็นฝั่งของน้องมิกของเราพยายามจะเปิดนะฮะแล้วก็กดการ์ดฟ้าไว้เมื่อกี้โกจิต้าน้องเขาไม่ได้เล่นนะโกจิต้าน้องเขาแรงมากเลยนะเห็นไหม เออแล้วยิ่งอยู่ late game คือโกจิต้าจะเก่งมากๆฮะฝั่งนี้ก็พยายามยกหลอกโดยใช้ step นะฮะโดยใช้ลูกเล่นของตัวเองที่ฝึกมา และชนหมัดตรงนี้เป็นทางด้านของ ยู ไอ ชนะไปได้ครับแล้วมีการ์ดเขียวในมืออย่างนี้จะทำอะไรเอ่ยจะใช้ซามันมาเป็นอูดหักแล้ว combo ต่อครับแอนิเมชันมันนานนะฮะตัวนี้ครับอารมณ์เหมือนเอ่อ เคาน์เตอร์ของโกคูนาเมกนะฮะคือถ้าเรา combo combo อย่างเงี้ยแล้วเรากดใช้อ่ะมันหลบได้นะครับพี่ก็ไม่แน่ใจมันไว้เออคือยังไงเอาไว้จังหวะแบบต้องแบบเคาน์เตอร์จริงๆนะฮะหรือว่าถ้าลงต่อการ์ดมันหลบได้ครับแอนิเมชันมันนานนะฮะอ่ามาดูในเกมต่อครับอ่าเมื่อกี้แวะไปให้สารุเออสารุสาระ <laughs> ให้ความรู้ครับความรู้ที่อ่าทุกคนก็รู้แล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะมา เอ็ม ยู ไอ ลงมารับครับแล้วก็โอ้โหหลบได้ตรงนี้แล้วหลบซ้อนตรงนี้เอาแล้วครับจังหวะนี้น้อง โอ้อยากใช้การ์ดฟ้าแน่เลยแท้หรือว่าน้องเขาไม่มีการ์ดนะฮะอืมโกจิต้าเอาแล้วครับขอยัด damage ใส่หน่อยเพราะฝั่งนี้ไม่มีทางด้านของทางด้านของสีเหลืองนะเพื่อรับ damage โกจิต้าแต่ว่ามีทางด้านของซามัสถ้า damage ตรงนี้ปิดไม่ได้ก็แน่นอนครับผมซามัสจะไม่ตายแล้วก็ passive skill ยังใช้ได้ครับแล้วตอนนี้น้องเขารอดมาก็เลยกดทางด้านของการ์ดเขียวเพื่อเด้งเลือดในทีมแล้ว ยังได้ต่อการ์ดแน่นอนครับตอนนี้แต่ว่าต่อการ์ดในรูปแบบไหนครับเก็บการ์ดเขียวไว้นะพี่ว่าอาจจะใช้โอ้ยอาจจะแบบไว้หลบแล้วก็กด เพิ่ม damage แล้วยิง ulti แน่เลยนะอืม วันนี้น้องก็แบบว่าเออเอาทางด้านของซามัสลงมาตัดคีก่อนนะฮะน่าจะตัดได้ดีพอสมควรซึ่งทำให้ฝั่งโอ้ ตรงนี้หลบสวยมากนะแล้วก็เคาน์เตอร์โดยการ์ดฟ้าครับโดยเรา passive skill ของซามัสก็โดนไปฮะแบบไม่ทำงานไงแบบว่าไม่ชีวิตที่สองเอาแต่น้องเขาเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยเครื่องค้างเปล่าเนี่ย เอ้ย ไอ้นั่นก็ไกลเกินมันไม่ถึง แล้วไม่เจอจังหวะหลบพอดีนะเอ้ยพี่ก็นะถ้าไม่เจอจังหวะเฮ้ยมันถึงบอกว่าเออเมื่อกี้ไม่รู้นะแต่ว่าตอนนี้ขอก่อนแล้วกันน้องเขามีบทเรียนครับเกมที่แล้วนะครับไม่เอาโกจิต้ามารับแล้วฮะกลัวตายนะฮะก็คือน้องเขาคิดว่าเออไม่ตายไงแล้วดูดิมันตายอ่ะการ์ดเขียวแล้วแบบโดนมันแรงเกินอ่ะ แล้วโกจิต้าตรงนี้เอ้า ยืนนิ่งนะฮะตรงนี้แล้วบรักยัดมาโอ้โหแล้วเอ้ยเอ้ยหลบหลบโอ้โหหลบไม่ทันครับแต่นี้เป็นการ์ดฟ้าพอดีเนี่ยโต้มวยโอ้ครึ่งหลอดเหมือนกันว่าเฮ้ยน่าเล่นนะแต่ว่าทีมมันบางนะตรงนี้ยังไงเอ้ยหลบ เร็วหลบเอ้ยแล้วต่อยเฮ้ยอะไรกันครับเนี่ยเฮ้ยเอาแล้วเกมมันสูสีจริงๆว่ะคู่นี้มวยทุกคู่จริงนะฮะน่าจะ เป็นเบจิโต้ครับผมได้ combo เก็บ damage ไปของโกฟีดนะฮะแต่ว่าโกฟีดครับถ้าไม่แรงจริงคือ คือเก็บไม่ได้นะเพราะว่าเอ่อโกฟีดสลับตัวแล้วเลือดมันจะเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลแต่จังหวะนี้ครับผมเฮ้ยโกจิต้าปิดทางด้านของ M เอ้ยอีของด้านของ ยู ไอ ไปแล้วครับทำให้ตอนนี้ทางด้านของ น้องคิสเตอร์นะฮะ เหลือทางด้านเวจิโต้ตัวเดียวฝั่งนู้นเหลือสองตัวแล้วเกมจะกลับมาหนึ่งหนึ่งไหมแล้วโดน combo แบบต่อเนื่องอย่างนี้โกจิต้านะครับบอกเลย combo มันเพลินฮะเร่ง damage เพราะว่าอยู่ในช่วง late game น้องเขาจะเก่งมากๆแต่ตรงนี้กดการ์ดเขียวไปก่อนแล้วโอ้โหโดนเคาน์เตอร์ว่ะเอาแล้วเกมอาจเปลี่ยนได้เล็กน้อยครับเพราะการ์ดเขียวทำงานนะฮะ เออแล้วแต่น้องเขาไม่ยอมโจมตีนะแต่มาโจมตีจังหวะนี้อ่าน้องเขาอาจจะแบบตกใจอยู่น้องการ์ดมันขึ้นมานะกำลังเล็งอยู่ครับเพราะว่าตอนนี้สถานการณ์มันบีบบังคับนะ เฮ้ยแล้วโอ้โหเหมือนเดิมเลยบลัด บาสใส่แล้วเจ้าตัว โอ้โหได้กด ultimate ยัดตรงนี้โกจิต้าจะโดนซูเปอร์เวจิโตบู ulti ใส่ไม่รู้จะรอดไหมนะฮะต้องมาลุ้นกันเลยนะฮะไฟรึฮาเมฮาเมฮาพร้อมกับ mechanic ที่เพิ่ม damage ยัดหน้าไปจังหวะนี้ยัดไปโอ้โหซื้อเลยครับพี่ซื้อแทนเลยนะ โอ้โหแล้วหลบได้จังหวะนี้หลบสวยจัดแล้วการ์ดในมือมันเด้งแบบไม่พักแล้วปิดเกมไปได้ครับพลิกมาแบบนรกจริงๆครับทำให้เป็นน้องคิสซิเจอร์ชนะของน้องโอของกิวจูบิด้าไปสองต่อหนึ่งไอ้สองต่อศูนย์เกมเลยนะซึ่งพี่ว่าเกมนี้เออทางด้านของน้องโอ๊คทำได้ดีแล้วก็จะปิดเกมได้ถึงสองเกมเลยนะแต่พลาดครับ ไปใช้บราสอาร์เมอร์จึงในตัวละครนะฮะตอนนี้เราก็ได้คู่ แข่งขันนะฮะที่สิบไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและรับฟังด้วยนะฮะถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผมบ๊ายบายขอบคุณครับ